น้องโพถ่ายรูปคู่พี่เจ้านายช็อตนี้พี่ชายกับน้องรักหล่อแพ็คคู่จริงๆ ค่อยๆสนิทกันเรื่อยๆไปอีกสำหรับสองครอบครัวระหว่างครอบครัวแย้มนามและครอบครัววัฒนศิลป์จนมาถึงรุ่นลูกๆซึ่งก่อนหน้านี้น้องโพลูกชายของชาคริตแย้มนามกับแอนภัทธิราได้ไปเล่นที่บ้านของพี่ๆและได้ปิ่นเกตมณีกับลูกชายทั้งสามช่วยเลี้ยงน้องและภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักล่าสุดที่ปิ่นเกตมณีได้ถ่ายรูปลูกชายคนโตน้องเจ้านายที่ถ่ายรูปคู่กับน้องโพพร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าพี่ชายน้องรักเจ้านายเจ้าโพ เรียกว่าหล่อแพ็คคู่จริงๆค่ะสำหรับพี่เจ้านายและน้องโพถ่ายรูปช็อตนี้คือหล่อเท่มากทั้งคู่พี่ชายก็ดูละมุนรักและเอ็นดูน้องชายมากและคอมเมนต์แฟนๆเช่นน่ารักจังเลยสองหนุ่มหล่อทั้งคู่เลยจ้าน่ารักมีพี่ขุนด้วยเดินมานู่นมีหนุ่มน้อยมาเล่นด้วยเจ้านายเจ้าขุนเจ้าโพ